สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักกับไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเสน่ห์จันแดงค่ะ คนไทยมีความเชื่อนะคะว่าเป็นต้นไม้มงคลด้านเมตตามหานิยมค่ะ ก้านใบอ่อนของเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ แต่พอแก่แล้วก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ตอนนี้เขายังไม่มีหน่อนะคะ การขยายพันธุ์ของเขาก็โดยการใช้หน่อค่ะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ กระถางเล็กก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ก็จะใช้กระถางไซส์ 12 นิ้วนะคะ ดินก็จะเป็นดินถุงที่เราซื้อมาตามร้านทั่วๆไปนะคะ การเปลี่ยนกระถางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ